ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้การงานธุรกิจงานที่คุณหนึ่งรับผิดชอบจะราบรื่นหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้คนรักก็จะเข้ามาช่วยให้สบายอกสบายใจขึ้นหรือไม่ได้สร้างปัญหารวมถึงมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยของที่อยากได้ก็จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้เช่นเดียวกันถือว่าวันนี้เป็นวันที่สบายๆวันหนึ่งสำหรับคุณหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณสองจะมีปัญหากับคนรักที่จะทำให้คุณสองนั้นไม่ค่อยสบายอกสบายใจหงุดหงิดหรือมีเรื่องให้ต้องบ่นหากโสดก็จะมีความเหงาเข้ามาเล่นงานได้นะครับและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสองรับผิดชอบนั้นก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันไม่ราบรื่นมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขทำให้หงุดหงิดรวมถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้คุณสองนั้นเหนื่อยหน่ายเบื่อแล้วก็ท้อใจได้นะครับเคล็ดลับครับคุณสองใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านก็จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสามจะมีบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับเข้ามาทำให้คุณสามนั้นสบายอกสบายใจและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีครับรวมไปถึงคนรักก็จะเข้ามาทำให้สบายอกสบายใจหรือไม่ได้สร้างปัญหาอะไรคนโสดจะทำใจได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสามเลยล่ะครับ วันนี้คุณ4จะมีปัญหากับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้เหนื่อยใจเบื่อหน่ายท้อแท้ท้อใจหงุดหงิดรวมไปถึงการงานธุรกิจนะครับที่คุณ4รับผิดชอบก็จะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขรวมถึงคนรักก็จะนำปัญหาสร้างปัญหามาให้หากโสดนะครับความเหงาจะเข้ามาในใจขอให้ดูแลจิตใจดีๆนะครับคุณ4เคล็ดลับครับคุณ4ใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ5จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายนะครับโดยเฉพาะกับคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าแต่ก็มีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยสนุกสนานและบางท่านอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้สบายใจดีเป็นวันที่สบายใจของคุณ5เลยล่ะครับ วันนี้คุณ6จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับบริวารลูกน้องลูกหลานคนรักหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้เบื่อหน่ายท้อใจหงุดหงิดบางท่านอาจจะโกรธโมโหได้ขอให้ดูแลจิตใจดีๆนะครับเพราะวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ครับเคล็ดลับครับคุณ6ใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้วุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่เจ้านายคนรักพ่อแม่คนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้สบายอกสบายใจสนับสนุนหรืออาจจะมีเสียงหัวเราะรวมไปถึงอาจจะมีอาหารการกินขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้เป็นวันที่สบายใจดีวันหนึ่งของคุณ7เลยล่ะครับ วันนี้ผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้หงุดหงิดเบื่อหน่ายท้อใจและวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายทำให้วุ่นวายเบื่อหน่ายเหนื่อยและบางท่านอาจจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับขอให้คุณ8ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับคุณ8ใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีดำหรือเหลืองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณก้าวมีโอกาสที่จะได้โชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากของกำนันหรือของที่อยากได้ก็จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้นะครับและผู้ใหญ่คนรักเจ้านายพ่อแม่คนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือหรือมีของฝากมีขนมหรืออาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณก้าวนั้นมีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยหากคุณก้าวปล่อยวางในเรื่องที่คิดอยู่ในใจได้หรือเรื่องบางเรื่องที่กังวลอยู่ในใจก็จะถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งของคุณก้าวเลยล่ะครับ วันนี้คุณศูนย์จะมีโอกาสเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ขอให้ระมัดระวังดีๆรวมไปถึงมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ไม่ค่อยสบายใจเหนื่อยใจท้อแท้หงุดหงิดเอาได้นะครับขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับคุณศูนย์ใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ